ซื้อของอย่างหนึ่งได้อีกอย่างหนึ่ง ซื้อรถถูกกรอใหม่ หลายอย่างมากครับ ทักมาหาผม วันนี้ผมจะบอกวิธีการแก้ปัญหา แล้วมากันกับทนายอาร์มนะครับ ถ้ามีปัญหาแบบนี้ที่ผมบอกก็คือซื้อสินค้าไป แล้วก็ได้รับสินค้านะ ไม่ใช่ไม่ได้รับ แต่ได้รับเป็นอย่างอื่น หรือไม่ตรงตามสเปคที่เราต้องการ หรือบางคนบอกซื้อรถมือสอง ถูกกรอใหม่ เรื่องแบบนี้เขาเรียกว่าคดีผู้บริโภคนะครับ เราในฐานะผู้บริโภค เราจะมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งเรียกว่าสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค สคบ. แต่หลายคนรู้ว่ามีหน่วยงานนี้ แต่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะครับ เป็นหน่วยงานรัฐที่ดูแลผู้บริโภค เราสามารถให้หน่วยงานนี้ใช้ได้ เพราะฉะนั้นไอ้กรณีแบบเนี้ยมันจะก้ำกึ่งว่ามันจะเป็นเรื่องของฉ้อโกง หรือเป็นเรื่องของความผิดทางแพ่ง ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆ เช่นว่า คนที่มันขายมันไม่มีเจตนาที่จะส่งของอยู่แล้ว มันบอกว่ามันจะขายของ วันนี้เราโอนปุ๊บ ติดต่อไม่ได้ หายไปเลย อาจจะเข้าเรื่องของฉ้อโกงได้ แต่อีกแบบหนึ่ง เราส่งเงินไปซื้อของ แต่ไอ้คนนี้ของมันหมดพอดี มันขายอยู่ตลอด แต่ของมันหมดพอดี มันเลยส่งอย่างอื่น หรือมันไม่ส่งเลย หรืออะไร ก็ต้องพิสูจน์ไป รายละเอียดแต่ละคดีไม่เหมือนกัน มันก็ก้ำกึ่งว่าเป็นอาญาหรือเป็นแพ่ง เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นคดีอาญาเราแจ้งความได้ แต่พอมันเป็นคดีแพ่งนี่จริงๆ ต้องฟ้องต่อศาล แต่ในเรื่องของผู้บริโภคนะครับ เรามีหน่วยงานนี้ สคบ. เห็นหลายคนทักมาหาผมหลายคนนะครับ ผมบอกว่าเราใช้ประโยชน์ของหน่วยงานนี้ ซึ่งทำงานดีมากนะครับ ผมใช้มาหลายเรื่องแล้ว เขาจะเป็นการกรณีเจรจากับผู้ขาย เจรจาแทนเรานะ แล้วก็อาจจะมีข้อตกลงหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ยุติกัน ซึ่งเป็นประโยชน์มาก เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ข้างล่าง ก่อนใครมีประเด็นเกี่ยวกับสิทธิผู้บริโภค เราร้องหน่วยงานนี้เลย สคบ. เป็นหน่วยงานรัฐที่ทำมาเพื่อเรา คือประชาชนทุกคน ใช้งานให้เป็นประโยชน์นะครับ มีอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกครับผม